สำหรับใครที่มีคนรู้จักคนรัก หรือเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติ และต้องการซื้ออสังหาริมทรัพย์อย่างคอนโดในประเทศไทย ไม่ว่าจะเพื่ออยู่อาศัยหรือลงทุน วิดีโอนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Siam Legal นะคะ และวันนี้กลับมาพบกับพลอยกันอีกครั้งค่ะทำไมต่างชาติถึงอยากซื้อคอนโดในไทย เพราะตลาดคอนโดในไทยเติบโตเร็ว โดยเฉพาะในพื้นที่ยอดนิยมอย่างกรุงเทพ ภูเก็ต พัทยา และเชียงใหม่ ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติด้วยราคาจับต้องได้ คอนโดจึงเป็นทั้งบ้านพัก ที่พักตากอากาศ และทรัพย์สินลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับผู้ซื้อชาวต่างชาติค่ะ และรู้ไหมคะว่าชาวต่างชาติที่ซื้อคอนโดในไทย มีข้อได้เปรียบต่างจากการซื้ออสังหาริมทรัพย์ประเภทอื่น เช่น สามารถถือครองคอนโดในชื่อของตนเองได้ตามกฎหมายค่ะ สามารถนำคอนโดไปปล่อยเช่าระยะยาวเพื่อสร้างรายได้กับนักท่องเที่ยวหรือลูกค้าคนไทยที่สนใจเช่าระยะยาว ค่าบำรุงรักษาต่ำ เพราะคอนโดส่วนใหญ่มีการบริการดูแลเรื่องการบำรุงรักษาและดูแลรักษาสภาพอาคาร ทำให้เจ้าของไม่ต้องรับภาระมากเกินไปค่ะ และสุดท้ายยังมีความยืดหยุ่น เพราะหากเจ้าของไม่ได้ใช้งานเองก็สามารถที่จะใช้เป็นบ้านพักตากอากาศและปล่อยเช่าได้นั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าชาวต่างชาติจะเลือกซื้อคอนโดที่ไหนก็ได้นะคะ เพราะตามกฎหมายภายใต้พระราชบัญญัติอาคารชุดของไทย ชาวต่างชาติสามารถถือครองพื้นที่ในอาคารชุดได้ไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด ส่วนอีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะต้องเป็นกรรมสิทธิ์ของคนไทยค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงขั้นตอนของการซื้อคอนโดในประเทศไทยกันค่ะ แน่นอนว่าขั้นแรกควรเลือกรูปแบบคอนโดและทำเลที่ต้องการก่อนค่ะ ถัดไปหาตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ที่มีความน่าเชื่อถือ เพราะจะช่วยประหยัดเวลาและทำให้ได้คอนโดที่ตรงกับความต้องการได้ค่ะ จากนั้นตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อย ทบทวนสัญญาซื้อขายให้ถูกต้อง และโฉนดที่ดิน เพื่อยืนยันประวัติความเป็นเจ้าของ และตรวจสอบว่าไม่มีหนี้สินค้างชำระ ซึ่งควรปรึกษากับทนายความด้านอสังหาริมทรัพย์เพื่อความปลอดภัยค่ะ และในส่วนของการชำระเงินนั้น ผู้ซื้อสามารถเลือกชำระเงินเต็มจำนวน หรือขอสินเชื่อจากธนาคาร ซึ่งต้องมีคุณสมบัติตามเงื่อนไขของธนาคาร ดังนั้นควรปรึกษาที่ปรึกษาการเงินเพื่อวางแผนค่ะ และเมื่อทุกอย่างพร้อมจะเข้าสู่ขั้นตอนเซ็นสัญญาและโอนกรรมสิทธิ์นั่นเองค่ะ การซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยอาจมีขั้นตอนที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อน แต่ทีมกฎหมายอสังหาริมทรัพย์ของ Siam Legal มีบริการที่ออกแบบมาเพื่อช่วยคุณตลอดทั้งกระบวนการค่ะ เพื่อให้การลงทุนของคุณปลอดภัยและไร้กังวล โดยที่ทีมกฎหมายของเราจะตรวจสอบโฉนดและเอกสารทางกฎหมายอย่างละเอียด ปรับสัญญาให้ตรงกับความต้องการของคุณ ดูแลกระบวนการโอนกรรมสิทธิ์ทุกขั้นตอน พร้อมบริการ เอสโค เพื่อความปลอดภัยทางการเงิน และยังช่วยจัดการเรื่องหลังการซื้อ เช่น สาธารณูปโภคและภาษี เรามีประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีในการช่วยให้คุณลงทุนได้อย่างมั่นใจค่ะ หากคุณมีคำถามเพิ่มเติม หรือต้องการความช่วยเหลือ ติดต่อพวกเรา Siam Legal ได้เลยนะคะ เราพร้อมให้คำแนะนำและช่วยวางแผนการซื้อคอนโดของคุณ ให้คุณได้เป็นเจ้าของคอนโดในฝันของคุณได้อย่างมั่นใจค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้หรือคิดว่าเป็นประโยชน์ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พลอยหน่อยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับอสังหาหรือเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจในอนาคต สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ